ค่ะช่วงนี้ที่บ้านบุรีรัมย์ประโคนชัยก็ยังร้อนอยู่เหมือนเดิมนะคะ ร้อนมากมากกลางวันนี้ก็ต้องอยู่ในบ้านนะคะ <laughs> แดดร้อนมากพอเย็นๆอย่างเงี้ยออกมาเดินเล่นได้นะคะ ก็มาเดินมาเดินดูสวนดูโน่นดูนี่มาเล่นกับหลานๆนะคะเนี่ยจะกินเสียงไหมคะหลาน
แสดงว่าต้องการจะได้ด้วยกันแหละเพราะว่าเขาบ่ได้
อาคุณเอ
ของพวกมาว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์
้ยสวัสดีครับกันคุณสวัสดีครับ
มันมีสองนี่ช่วงหลังมาเดี๋ยวมีสามสามสามสถานะ
สวัสดีครับ หลานตัวน้อยนะครับ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบกับ
อยู่กับแบบนี้เรามีความสุขค่ะ
พวกมาลงพื้นที่
เราไม่ได้ซีเรียสอยู่กับ
สองอย่างอืม
เนี่ยเราก็จะสดชื่นตามอารมณ์ของพวกเขานะคะสวัสดีครับ
แต่ว่าอันพวกที่มีของพวกมาว่า
จะพาเดินเข้าไปดูต้นไม้ในสวนนะคะ มี หลายอย่างมากค่ะ มีพวกสมุนไพรด้วยนะคะ เพราะว่าพ่อแกเป็น หมอยาทางสมุนไพรเนาะ แต่ตอนนี้แกก็เสียแล้วนะคะ แกก็ปลูกไว้ตอนที่แกยังอยู่เนาะ ก็จะมีอยู่หลาย หลายอย่างมากทั้งพวกไม้ดับนะคะ ที่เห็นบนหัวเนี่ยจะเป็นต้นลำดวนนะคะ ต้นลำดวนก็จะเยอะมาก อันนี้ต้นฝางนะคะ ต้นฝางเขาบอกว่าเป็นสมุนไพรค่ะ มีเยอะนะคะเนี่ย มันจะเป็นหนามค่ะลักษณะต้น เยอะมาก ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะคะ มันก็จะแห้งแล้งนิดหนึ่งนะคะ นี่ก็ต้นฝาง ตัวนี้เป็นต้นมะม่วงแอปเปิลค่ะ ที่เก็บลูกไปเกือบจะหมดแล้วนะคะ แล้วก็มะม่วง ต้นไม้เยอะมากแออัดกัน <laughs> จะไม่รู้ว่าจะให้อะไรต้นไหนเป็นใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นต้นเพเพกานะคะ แถวบ้านก็จะเรียกอะไรนะคะ ดินฟ้าเนาะน่าสงสารมากมันแห้งเลยค่ะดู ฝนก็ไม่ตกสักทีเนี่ยไม่ยอมตก น่าสงสารมากค่ะมันจะเป็น ใบเหี่ยวหมดนะคะ เจ๊มากนะคะแถวบ้านนอกเราเนี่ย อันนี้มะแวงนะคะ มะแวงค่ะ แต่ต้นฝางนี่เยอะมากค่ะว่าพ่อแกเป็นคนปลูกแกว่าเป็นเป็นยาสมุนไพรนะคะ นี่ก็ต้นมะม่วง ร่วงเต็มเลยค่ะเนี่ย มะม่วงสุกด้วยนะคะ สุกแล้วค่ะเนี่ยเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย ต้องไปเก็บนะคะ อุทัยต้องเอาถุงมาใส่ละ สุก ตรงนี้ต้นขนุนนะคะ กินไม่ทันค่ะ เห็นไหมคะร่วงสุก ที่สุกร่วงก็มีที่ร่วงตอนยังไม่แก่ก็มีนะคะ ทีนี้จะเริ่มแก่แล้วค่ะ ดู น่าสงน่าสงสารมากร้อนมาก เห็นไหมคะ มันเน่า เน่ามาก ช่วงที่เป็นลูกใหม่ๆมันจะเป็นอยู่โคนต้นนะคะ เต็มเลยนะคะ นี่ก็มะม่วงค่ะ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร <laughs> ไม่ค่อยรู้นะคะเยอะมาก ที่เห็นใบแหลมๆนี่จะเป็นว่านนะคะ เป็นว่านนะคะ เคยปลูกไว้เมื่อก่อนเยอะมาก ทีมันแห้งมันก็มีตายบ้าง อันนี้จะเป็นลูก เพกานะคะ ที่มันอาจจะร่วงมานะดอกมันนะแล้วก็มาเกิดเป็นต้นนะคะ ต้นฝางนี่มีเยอะมาก เขาบอกว่าขายได้นะคะ ตัดลำต้นนี่ขายนะคะ เป็นกิโลนะคะ ตัดขายได้นะคะ เป็นยาสมุนไพรค่ะ ขนุนค่ะ ต้นนี้มันยังไม่โตค่ะ มันจะไม่สม คือต้นไม้เยอะมากค่ะ มันแออัดกันนะคะ มันก็มีโตมั่งไม่โตมั่งนะคะ แต่ก็ลูก เยอะมาก นี่ก็มะม่วง เยอะมากค่ะ ในบ้านก็มีนะคะ ในสวนก็มี ก็เลยทิ้งให้มันเน่าบ้างอะไรบ้างนะคะ ร้อนมาก ต้นไม้เหี่ยวหมดแล้วค่ะเนี่ย อยู่บ้านนอกเขตอีสานในเวลาร้อนร้อนมากจริงนะคะ ถ้าถึงช่วงหน้าแล้งนี่จะร้อนมากๆ จะแห้งแล้งนะคะ สมัยก่อนดินจะแตกและแห้งนะคะ เดี๋ยวนี้มัน เหมือนกันค่ะเนี่ยเนี่ย สภาพดินนะแข็งมาก กอไผ่ ถ้าฝนมาได้กินนะคะเนี่ย จะออกหน่อดีมากค่ะ เมื่อก่อนมีสามกอมันจะดูรกรุงรังไปก็เลยเอาออกสองกอ เหลืออยู่กอหนึ่ง อร่อยนะคะ ไผ่พันธุ์เนี้ย จริงๆก็เคยเอาต้นทุเรียนมาปลูกนะคะ ไม่ติดแล้วครับ เพราะว่าสภาพอากาศแล้วก็ดินแบบนี้เนาะ มันตายค่ะ มันจะอยู่ได้แค่ช่วงหน้าฝน พอถึงช่วงหน้าแล้งเขาก็จะตายนะคะ ไม่สามารถที่จะโตได้เลย เพราะมันแห้งจัดแล้วก็ร้อนมาก นี่ขนาดว่าต้นไม้ที่สามารถอยู่กับความ แห้งแล้งได้ก็ยังเหี่ยวอะค่ะ ใบเหี่ยว นี่ก็ขนุนนะคะ ต้นขนุนเยอะมาก ลำดวนก็เยอะมากนะคะ ต้นไม้เยอะมากค่ะ ที่ต้นผักติ้วนะคะ ผักติ้วสมัยก่อนจะมีแต่ในป่า เดี๋ยวนี้สามารถปลูกไว้ในบ้าน อะไรก็จะเก็บ สักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เก็บไปกินกับน้ำพริก กินกับลาบก็ได้นะคะ น้ำพริกก็ได้ เมื่อก่อนกินกับต้มปลาเนาะ พวกต้มอะไรเงี้ย หลังๆมาเขากินกับน้ำพริกได้ อร่อยมากด้วยนะคะ อ่ะหลานแมบมาแล้วค่ะ หลานแมบ ฝรั่งแมบนะคะ ลูกครึ่งค่ะ ฝรั่งแมบ มานี่ มา สวัสดีค่ะก่อนเลย สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆลูก
สวัสดีค่ะสวยๆก่อน สวัสดีค่ะก่อน
ก้าวสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อน
โอ้ย ก็ปลื้มมัน
วันนี้เขินนะคะ แล้วแต่อารมณ์เด็กๆเนาะ เขาเป็นลูกครึ่งนะคะ ก็วันนี้ก็แค่นี้นะคะ ก็พาเดินเล่นนานแล้วนะคะ ก็สวัสดีค่ะ